สวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่ทุกๆท่านเอาวันนี้ พบกับลุงเขียวอีกแล้ว ลุงเขียวมีสาระมาฝากกัน อ่าลุงเขียวทำเตาเผาถ่าน ซุปเปอร์ซัน ขึ้นมาอีกหนึ่งลูก อ่าเดี๋ยวจะเตรียมทดลองเผากันแล้ววันนี้ อ่ะเดี๋ยวไปดูโครงสร้าง ประกอบ ถังกันว่ามีอะไรบ้าง อ่ะไปดูกันเลย อ่ะนี่ดูเลย ประกอบขึ้นมาแล้วลุงก็ ไม่ได้ทำแล้ว คลิปที่ว่าประกอบถังขึ้นมานะมันก็จะยุ่งยากอยู่เหมือนกันนะก็เลยดูส่วนประกอบที่ว่าทำเสร็จแล้วแล้วกันนั่นเอามาดูด้านหลังกันก่อนด้านล่างอ่าส่วนด้านล่าง อันนั้นหุ้มด้วยสังกะสี อ่าไม่มีฉนวนนะครับมีแต่สังกะสีนี่แหละสังกะสีอ้าวลุงไปเจอ ช่องของผู้ใหญ่อะไรสักเนี่ยจำชื่อไม่ได้อ่าเขาบอกเขาไม่ต้อง เขามีเปรียบเทียบอยู่ ใช้ฉนวนหุ้มกับสังกะสีเนี่ยพอๆกันอ่ะ ที่ว่ามันจะคายแก๊สอะนะพอๆกันอ่าดูส่วนด้านล่างที่เอานี่ อ่าด้านล่างก็นี่เลย อ้าวท่อ ท่อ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 ไฟท่อปล่องไฟเอานี่ท่อคายแก๊ส อ่ามันมันจะเล็กไปนิดนึงนะบางบางที่เขาก็บอกว่า ท่อมันต้องใหญ่หน่อยไม่งั้นมันจะคายแก๊สช้าลุงก็เลยเพิ่มมาสองท่อเลย อ่าเป็นเทอร์โบคู่เลย อันนี้ก็ประกอบมาแล้วนะที่ลงทุนนะลงทุนให้น้อยที่สุดอ่ะ ส่วนเหล็กพวกนี้พวกเนี่ยลุงก็เก็บเก็บเก็บเอา เอาด้านล่างก็ยึด ดามไปแล้ว อ่าเนี่ยหุ้มด้วยสังกะสี แต่ว่าส่วนนี้ต้องซื้อมาก็หลายบาทอยู่นะเมทัลชีทเนี่ยไปซื้อร้านของเก่ามา เขามีหกแผ่นพอดีเลย หุ้มพอดีเลยเอาแล้วก็ดึงรัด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 เอานี่แหละ ใช้ความพยายามอ่าท่านผู้ใหญ่เขาบอกว่าให้ขันชะเนาะ ลุงก็ขันชะเนาะเอานี่แหละเอาลวดรัดมาเลยเอาง่ายๆเลย อ่าเดี๋ยวมาสู่ส่วนด้านบนกันอ่าเดี๋ยวขอเวลาตั้งถังก่อน อ่ามาดูส่วนด้านบนนะ ลุงก็ไปหาถังมาละ แบบมีฝาปิดเอาแต่ถังเนี้ยดันเป็นมีสองชั้นอีกมันก็เลยต้องเสียเวลา ผ่าเอาฝาถังด้านบนเนี่ยเนี่ยตามแนวเลยนะ เลยเชื่อมเหล็กบางกับเหล็กหนาเนาะมันก็จะ ย้วยๆไปนั่นแหละ ก็ต้องฝืนบังคับเอาหน่อย อันนี้มีฝาถังแบบเปิดได้ ท่อท่อห้านิ้ว เอาแล้วก็ส่วน ท่อลุงก็ได้มาไม่พออีกด้วยนะ อ่าลุงก็จะเอาเป็นเหล็กตัว ซี เนี่ย มาครอบอยู่ด้านบน แล้วเชื่อมยึดติดกับฝาเลย อ่าเดี๋ยวก็ทำแนว เอาขี้โคลนนั่นแหละ ยาแนวทำซีนไป ซีน ข้อต่อท่อเนี่ยเพราะว่าลุงใช้เป็นแบบติดกับฝาถังเลย เพราะมันเหล็กแป๊บมันไม่พอได้ได้แป๊บห้านิ้วส่วนด้านล่างอ่ะส่วนท่อด้านล่างนะ มันยาวแค่เจ็ดสิบเซนเอง มันก็เลยไม่พอ เราต้องใช้แบบนี้อ่ะเราก็เชื่อมหู จับหู หิ้วขึ้นไว้ อ่ะเดี๋ยวเวลาสักครู่นึง ขันฝาถังมาดูด้านในกัน อ่ะ ขายน็อตแล้วแต่ว่า มัน อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววางดีๆก่อน มันจะเปิดยากนิดนึงเพราะว่ามันใช้แบบสวมลงไป อ่า ออกแล้วอ้าวนี่ ก็ทำยื่นลงมา เพราะว่ามันเป็นเหล็กตัวซีเราซีลุงก็ต้องเหยียดด้วยนะปีกตัวซีแค่ที่ที่หุบเข้าไปเนี่ยลุงก็ต้องตีเหยียดมันขึ้นมาแล้วก็เชื่อม ให้ได้ขนาดท่อด้านในนี่น่ะ อันนี้ส่วนนี้มันก็จะย้วยไปหน่อยนะเดี๋ยวก็จะใช้ขี้โคลนยาซีน ขี้โคลนของปวกอะลุงก็ไปเอามา เตรียมวอไว้แล้วเอาเดี๋ยววันนี้จะทดลองกันแล้วว่าวันนี้เมื่อวานฝนตกด้วย ตกฟื้นเปียกอีกโอ้โหไม่รู้ว่าลุงมันจะจุดได้ดีหรือเปล่าไม่รู้นะ อ่ะเดี๋ยวมาดูส่วนด้านในดิ ซุปเปอร์ซัน แบบเทอร์โบคู่ <laughs> เอานี่ ส่วนเนี่ย ลุงก็ไปเอาการลมมานั่นแหละ มันมีแป๊บ แป๊บน้ำอยู่นะมันก็ขนาดเล็กกว่านี้แค่หกหุน นี่มันน่าจะเป็นนิ้วหรือนิ้วสองนั่นแหละ อ่ะเขาไปดู หลายๆช่องมานะลุงก็ไปจับส่วนดีๆของเขามา อ่าต้องขอยกเครดิตให้เขาด้วยที่ว่าลุง มาทำเนี่ย หลายๆช่องอ่านั่นส่วนด้านล่างเนี่ยกันนี้แหละประมาณนี้ อ่าเดี๋ยวจะใส่ฟืนกันเลยแล้วก็มาลองกันเลย อันนี้ก็เชื่อมติดกันไว้ วนแก๊สวนไฟอะไรกันนั่นแหละตามที่เขาทำกันนั่นแหละที่เขาทำก่อนหน้าลุงแล้ว อ่ะเดี๋ยวจะลุง จะยกขึ้นไปบนแท่นนู้นเลยอ่าแท่นนู้นก็ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะ แท่นแบบประหยัดเหมือนกันนะนู่น เอาปวกนั่นแหละดินปวกอ่าต้องขอขอบคุณลังปวก ที่ให้ดินลุงมาลุงก็ผสมขี้เลื่อยขี้เลื่อย วางกับอิฐเก่ามั่งอะไรเก่ามั่ง เก่าๆนั่นแหละหาได้อะไรก็เอานั้นอิฐบล็อกเก่านู่นอิฐแดงเก่า ก็ใส่ขึ้นมานั่นนะทำเป็นช่องช่องไฟช่องจุดไฟด้านล่าง อ่ะเดี๋ยวลุงจะกลิ้งถังขึ้นไปด้านบนแล้วก็ วางไม้เลย แต่ว่า ไม้นะมันจะจุดติดดีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเพราะว่ามันเปียกเมื่อวานฝนตกหนักเลยนู่น สภาพยังเห็นอยู่เลยนะนี่น้ำเนิ้มขังเต็มอยู่เลย นู่นในกระถางนั่นอยู่ที่น้ำตกมานะฝนตกมาใส่กระถางไว้มันก็เยอะอยู่นะ ลุงก็ยังไม่ค่อยมั่นใจเดี๋ยวนะฮะหาฟืนเล็กๆมาใส่ก่อนอ่าเดี๋ยวลุง ยกถังขึ้นไปติดตั้งวางบนแท่นนั่นก่อน อ้าวนี่ ท่อท่อแก๊สเอาแล้วลุงก็เอาวางตามแนว ปากช่องของ ช่องใส่ฟืนด้านล่างอ่ะ อ่ะผู้เชี่ยวชาญกูรูทั้งหลายเขาบอกกันนะ ให้วางตามแนวอย่างนี้ อ่ะก็ต้องตามกูรูเขาแหละ อ่ะเดี๋ยวลุงก็จะเอาไม้มาใส่ เพราะว่า อ่านี่เตา ตัวแรกลุงก็ใช้อยู่นะมันก็โอเคอยู่ แต่ว่า ส่วนฟืน มันจะเปลืองนิดนึงนะ เอาครึ่งต่อครึ่งเลย เอาถ่านที่เราจะอบนะหนึ่งถัง ก็เทียบกับฟืนที่เราจะเผาเนี่ยหนึ่งถังเลย มันก็ส่วนฟืนเล็กๆน้อยๆลุงก็หมดไปซะแล้ว อันมันก็เหลือแต่ฟืนใหญ่ๆ อ่าลุงก็นึกเสียดายขึ้นมาเลย อ่ะก็เลยต้องทำถัง เปลืองงบประมาณขึ้นมาอีก อ่าแต่ส่วนเนี้ยที่ ลุงดูดูมาแล้วนะเขาได้ถ่านได้เยอะอะ ได้เปอร์เซ็นต์ถ่านได้เยอะกว่าลุงก็เลยต้องเสียเงินอีกรอบนึง อ่ะ ส่วนเนี้ยก็โอเคเลยนะถ่านอะมันก็ได้อยู่ อ่ะเดี๋ยวขอเวลาคน อ่ะขออภัยนิดนึงขอขนไม้ใส่ถังให้เรียบร้อยก่อน เดี๋ยวค่อยมา ทดสอบกันเลย อ้าวก็ไม่รู้นะว่าฝนจะตกซ้ำหรือเปล่าลุงยังไม่แน่ใจเลยเนี่ยเดี๋ยวมีแดดเดี๋ยวครึ้มเดี๋ยวอะไร ก็ต้องทดสอบกันดูแล้วว่ามันจะติดดีไหมจะไหม้ดีไหมพ่นแก๊สดีไหมนั่นน่ะ เดี๋ยวมาดูกัน อ่ะ เตาแรกกันเนาะก็ยังไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยอะไรเท่าไหร่ เดี๋ยวขอใส่ข้าวนี้ก่อนยังไม่เต็มเท่าไหร่แล้วนะ ทดสอบดูก่อนเพราะว่าไม้มันชื้นนะนะ มันจะใช้เวลานานหรือเปล่านะลุงยังสงสัยอยู่ ว่าที่ว่าจะจุดไฟให้คายแก๊สนั่นนะ สงสัยจะใช้เวลานานลุงก็เลยต้องใส่แค่นี้ก่อนอ่าเดี๋ยวจะปิดฝาละ อ่าเดี๋ยวไปซีน ดินเหนียวกัน อ่าส่วนเนี้ย มันจะมีรอยสวมอยู่ประมาณที่ลุงขีดไว้เนี่ยขีดเส้นไว้ ลุงก็จะเอาดินเหนียวเนี่ยยาบริเวณเนี้ยเป็นเป็นซีนไปเลย เพราะว่ากันไฟเข้ามา กันไฟทะลุ ไม่รู้มันใช้ยังไงมากน้อยเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะแปะไปก่อน แปะแปะไปก่อน เพราะว่า นี่เป็นครั้งแรกเลย มันก็ยังจับจุดจับหลักจับอะไรยังไม่ถูก เขาบอกให้เอาดินดินปวก ดินปวกมันก็มีน้ำลายอยู่เนาะ ก็ แปะแปะป้ายป้ายไว้ กันไฟทะลุขึ้นมา เข้าห้องเข้าเผาไหม้เออนั่นเดี๋ยวมันจะไปลุก ที่ฟืนเรา มันก็จะ ไม่เป็นถ่านไบโอชานั่น ลุงเผาอยู่นะมันก็ เผาให้แม่บ้านใช้ไม่ทันเลยเหมือนกันนะ แม่บ้านเขาบอกโอ้ก็แรงดีนะถ่าน เพราะว่าถ่านการ ผ่านการอบที่อุณหภูมิสูงมากอะเนาะมันก็เลย ผู้กูรูเขาก็บอกว่ามันจะแรงกว่า ปกติเลยนะ แล้ว ใช้เป็นถ่านปิ้งย่างได้เลยว่างั้นนะ ลุงก็ไป ดูหลายๆที่มาละอาจารย์ ท่านทั้งหลาย ท่านอาจารย์ทั้งหลายแล้วก็กูรู หลายช่องเลยอ่าเดี๋ยวจะยาแนวนี้ด้วย นั่นล็อกน็อตเรียบร้อยแล้วแต่ว่าไม่รู้จะแน่นดีหรือเปล่า จะควันจะทะลุไหมอ่ะเดี๋ยวลุงก็จะเอา สายนะ ใส่ไปปิดด้านบนไว้เพื่อ กันความร้อน ออกมานั่น อ่ะเดี๋ยวขอเวลาขนทรายสักครู่นึง อ่ะเดี๋ยวเรา เริ่มจุดกันเลย อ่ะตอนนี้เวลาบ่ายโมง อ่ะดูซิว่า มันจะเผาต้องใช้เวลาเท่าไหร่อ่ะเขาบอกว่าประมาณหนึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะถ้าที่จะคายแก๊ส อ่าแต่ของลุงไม่แน่ใจ อาจจะเป็นสองชั่วโมงหรือสามชั่วโมงก็ได้เพราะว่า มันชื้น อ่ะเดี๋ยวเริ่มมือลงมือกันเลย หลังจากผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้วนะฟืนก็ ชื้นนะเนาะติดติดดับดับ เปียกมั่งแห้งมั่งลุงก็ใส่ไปควันยังขโมงชงเฉงอยู่เลยนะ แล้วก็มันก็มีอาการที่ถังด้วยนะถังใหม่ด้วย อาจจะ ร้อนที่ถังสี สีมันติดอยู่นะอ่ะก็จะเป็นควันอยู่เหมือนกัน และฟืนชื้นด้วย มันก็เลยยังควันเยอะอยู่ดีอ้าวดีดีนะวันนี้ลมแรง ก็เลยพัดไปไกลได้หน่อย อ่านี่ถังแรกด้วยถังทดลองต้องดู อาการความรู้สึกด้วย อ่ะเดี๋ยวอีกครึ่งชั่วโมงมาดูกัน อ่าผ่านหนึ่งชั่วโมงแล้วนะอ่าเริ่มจะมีเสียงอยู่ภายในเหมือนกัน เริ่มจะพ่นแก๊ส นิดๆแล้วนะมีเสียงอยู่อ่าแต่ส่วน ด้านน็อตนั่นน่ะ มันน่าจะ เกิดจากฝาไม่สนิทนะ ฝาลุงมันย้วยไปย้วยมาด้วยอ่ะนั่นมีควันออกบริเวณนั้นนะลุงไปสังเกตมาแล้ว มันเป็นเขม่าดำๆเลยนะมันน่าจะเป็นไฟจากในห้องเผาไหม้ในห้อง ฟืนนั่นแหละ รั่วออกมา อ่าเริ่มมีไฟพ่นขึ้นมาแล้วนะ น่าจะเริ่มติด เล็กน้อยแล้วล่ะเริ่มพ่นแก๊สออกมาให้เห็นแล้ว อ่าดูจาก ในห้องเชื้อเพลิงนั่นนะนะ เมื่อกี้มันมีควันพ่นออกมาจากท่อแก๊สนะ ตอนนี้ก็อาจจะเริ่มติดแล้วหนึ่งชั่วโมง อ่านี่ แต่ว่ามันรั่วบริเวณเนี้ยเนี่ย บริเวณใกล้ๆน็อตนั่นน่ะมัน จะเผาไหม้ไม่ค่อยดีสักนิดอ่านเริ่มมีเปลวไฟขึ้นมาที่ท่อแล้วนะ อาจจะติดแล้วก็ได้ อ่าเดี๋ยวสังเกตกันไปเรื่อยๆอ่าเดี๋ยวลุงก็สังเกตไปแล้ว อีกครึ่งชั่วโมง มาดูกันอีกทีนึง อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากัน อ้าวผ่านมาอีกหนึ่งครึ่งชั่วโมงแล้วนะอ่านี่ อ่าชั่วโมงครึ่งแล้ว ชั่วโมงครึ่งยังไม่มีอาการที่จะพ่นแก๊สเลยนะ ไฟมันก็จะติดติดดับดับเนี่ยไฟลงมา ฟืนมันชื้นด้วยแล้วฝนมาซะอีกแล้ว ฝนมาแล้วนูนโอ้โห ไม่รู้จะทัน ฝนตกหรือเปล่าก็ไม่รู้ พ่นแก๊สเนี่ย ถ้าพ่นไม่ทันแล้วก็เรียบร้อยเลยฝนตกอ่ะ อ่ะชั่วโมงครึ่งแล้ว ยังไม่เริ่มจะพ่นแก๊สเลยนะเมื่อกี้ทำท่ามีอาการเหมือนกันนะแต่ว่า ก็ฟืนมันมอดไปก่อนอีกอ้าวก็เลยต้อง ใส่ฟืนเข้าไปอีกโอ้ต้องจับอาการกันอีก หลายถังเลยกว่าจะจับจุดได้เนี่ย อ่ะเดี๋ยว อีกครึ่งชั่วโมงมาดูกัน เป็นชั่วโมงที่สองเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีว่าเป็นยังไง อ้าวย่างเข้าชั่วโมงที่สองแล้วนะ ยังไม่รู้เลยว่าอาการมันจะ คายแก๊สหรือยัง ฟืนก็หมดไปเยอะแล้วนะ <laughs> ลุงก็ยังสาหาสาเหตุไม่เจอ ว่ามันคืออะไร ท่อ ท่อคายแก๊สลุงมันเล็กเกินไป หรือว่า หุ้มฉนวนไม่ดี อ่าแต่ของผู้ใหญ่ท่านนั้นนะเขาก็ บอกว่าห่อแค่สังกะสีอย่างเดียวนะด้านในเขาก็ไม่ได้หุ้มฉนวนนะเขาของเขาก็เผาได้ แต่ของลุงนี่ก็ยังไม่รู้เหมือนกัน อ่าต้องรอดูกันไปเรื่อยๆแหละ ต้อง ทดทดลองให้รู้ว่าว่ามันเป็นยังไงอ่ะ เดี๋ยว ครึ่งชั่วโมงต่อไปเดี๋ยวมาดูกันอ่าผ่านไปสองชั่วโมงละ เอาเข้าสู่ชั่วโมงที่สามนะเอาลุงก็ อัดใหญ่เลย จะดูที่ว่ามันจะเป็นยังไงว่ามันจะติดเป็นที่ไม้ชื้นหรือว่าเตาไม่ดี มันเริ่มมีไฟพวยพุ่งขึ้นมาที่ปากท่อแล้วนะ แต่ไม่รู้ว่าจะติดจริงหรือไม่ มันจะพ่นแก๊สออกมาหรือยังจากในถังอ่ะลุงก็อัด ลุงใช้ถุงพลาสติกยัดเข้าไปนะเพื่อเร่งให้มันไฟมันลุกโหมหน่อย เพราะว่าใส่มา ฟืนชื้นๆอ่ะมันก็ไม่ค่อยจะติดลุงก็เลย เอาถุงพลาสติกมาช่วย ตอนเนี้ยมันมีพ่นไฟที่ท่อ ปลายท่อแก๊สอะนะ ไม่รู้ว่ามันไฟจากในถังหรือ ไฟจากที่ลุงใช้ถุงพลาสติก ถ้ามันเป็น แก๊สจากในถังอ่าลุงก็จะชื่นใจสักนิดนึงจะดีใจหน่อยว่า ถังลุง มันโอเคนะ แต่ตอนนี้ยังไม่แน่ใจเลย อ่ะสามชั่วโมงแล้วอาจจะเป็นที่ไม้ในในถังลุงอ่ะมันฝนเปียกฝนด้วยฝนตกทั้งวันเลยเมื่อวานนี้มันชื้นมาก ก็เป็นไปได้ อ่าเพราะว่าเตาลุงก็ทำตามสูตรของกูรูทั้งหลายเลยลุงก็จับ จากหลายๆที่หลายๆช่องที่ว่าเขาเป็นกูรูเลยนะ แล้วก็มาทำตามนี่แหละ อ่ะเดี๋ยวมาดู ชั่วโมงต่อครึ่งชั่วโมงต่อไปมาดูที่ว่ามันติดจริงหรือไม่อ่ะเดี๋ยวค่อยมาอัปเดตกันอีกทีนึง อ่าหลังจากผ่านไปสามชั่วโมงแล้วนั่นน่ะ เริ่มอ่านี้ดูจาก ที่ห้องเผาไหม้นะ อาจจะติดแล้วนะ แก๊สเริ่มพ่นออกมาแล้ว ดูจากอาการเปลวไฟที่ห้องเผาไหม้นะ เห็นชัดไหมนะ อ่านั่นนั่นนั่นจะเห็นเปลวไฟ น่าจะใช่อยู่นะแม่ ลุงก็นึกว่าลุง ทำเตาไม่ผ่านซะแล้วอ่านั่นอาจจะเป็นที่ไม้ชื้น ไม้ชื้นมากอยู่ด้วยนะ อ่าส่วนที่แก้ไขน่าน่ะมีควันขึ้นอยู่ตรงบริเวณน็อตนั่นแหละ แต่ ต้องแก้ไขกันละ เพราะว่า ส่วนนั้นนะฝาครอบ อาจจะไม่สนิทอ่ะเพราะว่าฝามันย้วยไปย้วยมานะลุงก็ ต้องแก้ไขกันไปต่อไปเตาหน้าแหละ เตานี้เป็นเตาทดลองก่อน อ่ะเดี๋ยวว่ายังไง อัปเดตกันเป็นหลายครึ่งชั่วโมงแล้วกันเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกที ตอนนี้น่าจะพ่นแก๊สขึ้นมาแล้วเห็นเปลวไฟจากข้างบน ท่อนะอ่ะ เดี๋ยวอีกครึ่งชั่วโมงมาดูกัน อ่ะตอนนี้ผ่านไปครึ่งชั่วโมงนะมันเหมือนจะพ่นแก๊สหมดแล้วอ่ะอ้าวลุงยังไม่แน่ใจเลยว่า มันพ่นหมดแล้วหรือ ครึ่งชั่วโมงเลิกพ่นแก๊สแล้วเอายังลุงก็ไม่แน่ใจต้องรอก่อนแหละทีเนี้ย เนี่ยมันมันไม่พ่นแก๊สหมดไปแล้วอ่ะ แก๊สไม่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 พ่นออกมาแล้วอ่ะ มันหมดแล้วหรือ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องรอไฟมอดก่อนแล้วก็ ค่อยมาดูกันอีกทีนึงเดี๋ยวจะจุดซ้ำที่ว่าเขาว่าไล่ไล่แก๊สนั่นน่ะ อ่าเดี๋ยวมา รอไอ้ทีนี้ก็รอไฟมอดก็คงจะเป็น ชั่วโมงสองชั่วโมงซะมั้งอ่ะเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีนึง อ่านั่นน่ะ กว่าจะพ่นแก๊สก็ สามชั่วโมง อาจจะพ่นครึ่งชั่วโมงเอง อ่าลุงยังแปลกใจอยู่อ่ะเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีนึง ตอนเนี้ย ตอนเนี้ยห้าชั่วโมงแล้ว ห้าชั่วโมงแล้วไฟมันก็มอดไปเยอะแล้วนะ อ่านี่ ไม่มันไม่เหลือไฟลุกละเหลือแต่เศษเถ้าถ่านที่มันยังติดอยู่ มันน่าจะเป็นกระบวนการอบตัวเองอยู่หรือเปล่า ก็ยังมีไอร้อนขึ้นอยู่ที่ปากปล่องอยู่เลยนะ อ่าเดี๋ยวดูใกล้ๆที่อ่าน่ะมันจะมีไอร้อนอยู่ คงต้องพรุ่งนี้เช้าแหละ กว่าถ่านจะมอด กว่าจะเย็นภายในน่ะภายในถังเย็นน่ะ ก็คงต้องพรุ่งนี้แหละ อ่าเดี๋ยวตอนมืดๆลุงก็จะวนมาดู อาจจะต้องไปดูผลลัพธ์กันพรุ่งนี้แหละ ว่าถ่านมันจะได้ผลไหม อ่ารู้สึกว่ามันจะเผาเผา แก๊สที่มันพ่นออกมานะ เพียงครึ่งชั่วโมงเองลุงก็ยังแปลกใจอยู่ ที่เขาบอกเขากระบวนการพ่นแก๊สนั่นน่ะ ชั่วโมงสองชั่วโมงเลยนะแต่ของลุงมีครึ่งชั่วโมงเองลุงก็งง อ่าเนี่ยมันเป็นครั้งแรกด้วยอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาดูผลลัพธ์กัน ถ้าพรุ่งนี้เช้าผลลัพธ์เป็นยังไงก็ ค่อยมาดูกันอีกทีนึง อ่าหลังจากที่ว่ามันมีปัญหานะลุงก็จุดมาใหม่เลยหนึ่งชั่วโมง อ่าหนุนต้องใช้พัดลมช่วยเป่าเลยนะลมหอยโข่ง เพราะว่า ดูจากอาการไม้มันชื้นอ่ะนี่หอยโข่งลุงก็ทำขึ้นมาเองจาก ตู้แอร์รถยนต์นั่นแหละอ่านี่ ตอนเนี้ยพ่นขึ้นมาเต็มที่แล้ว พ่นก็ประมาณตอนเนี้ยผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วที่มันพ่นนะนะ อ่านะไอ้ตัวเนี้ยคงจะได้เรื่องแน่ละ มันจะควันดำเลยนะเพราะว่าคงจะไหม้สีด้านใน ผนังด้านนอกนี่เลยแหละ ควันดำเลย อ่ะ นู่นแหละเดี๋ยวมาดูผลลัพธ์กันคราวนี้ก็ลุงก็คงมั่นใจแล้วนะว่ามัน ต้องได้ถ่านแล้วอ่ะ เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีตอนดับตอนเย็นตอนเปิดนั่นแหละ น่าจะพรุ่งนี้เช้าอ่ะเดี๋ยวเจอกัน อ้าวหลังจากเสร็จสิ้นกระบวนการแล้วนะอ้าวคราวนี้ จบเลย พ่นแก๊สมาเต็มที่แล้วถ่านได้ได้ได้โอเคแล้วเนี่ยอ่ะ ชิ้นเล็กชิ้นน้อย ได้หมดเลย แหมลุงก็ ภูมิใจนะ ผ่านได้แม่ครั้งแรกนี่กว่าจะผ่าน นี่เอาต้องเผาซ้ำสองครั้งเลยนะ อ่าครั้งต่อไป ก็พอจะจับทางจับทิศทางได้แล้วอ่ะ นี่มันเป็นครั้งแรกด้วยเนาะแม่ลุงก็ คิดว่ามันไม่ดีพอ หรือเปล่าถังนะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาเทดูที่ว่ามันเป็นยังไง อ่ะเดี๋ยวลุงขอเวลาเทสักแป๊บเลยเดี๋ยวมาดูกัน อ้าวนี่ หลังจากที่เทมาแล้วนะนี่สภาพถ่าน แหมโอเคเลย ผ่านเลยแหมลืมใจไม่ดีเลยนะ เป๊ะเลยได้เลย เนี่ยสภาพยัง อ่า นี่นี่ไม้มะขามเนี่ยยังสภาพเป็นไม้มะขามอยู่เลย อ่านี่เรียบร้อยแล้วอ่าผ่าน แหม อันนั้นนะ ต้องขอขอบคุณนะทุกท่าน ที่แวะเข้ามาเยี่ยมชม ช่องร้อยเรื่องกับลุงเขียว ลุงเขียวก็จะ หาสาระ ดีๆเรื่องราวดีๆมาฝากกันอีก อ่าแต่เห็นว่ามัน มีประโยชน์มีสาระ ก็ฝากกดติดตามช่องร้อยเรื่องกับลุงเขียวด้วย ขอบคุณนะทุกๆคน สวัสดี